สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ฟาร์มหมูเรา ได้มีโอกาส ต้อนรับ คุณหมอแล้วก็สัตวแพทย์ ที่ ได้มีโอกาสเข้ามาให้ความรู้เรา ได้ความรู้เพิ่มเติม ก็เลยอยากจะ เอามานำเสนอต่อ ถือว่าเป็น ข้อมูลเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆ เพื่อที่จะ เอาไว้สังเกตแล้วก็คอยดูแลหมูเรา ภายในฟาร์มนะครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ก่อนเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เรามา พูดถึง เรื่องที่ทาง ทีม สัตวแพทย์เขาเน้นกับผมก็คือ เรื่องการอาบน้ำนะครับเพื่อนๆ เรื่องการอาบน้ำเปลี่ยนชุด เป็น หน้าด่านสำคัญสำหรับ การป้องกันโรคนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือมีรองเท้าอยู่ห้องอาบน้ำ หนึ่งคู่เนาะ แล้วก็ใส่เข้ามามาเปลี่ยนไว้ตรงนี้ นะครับ ใส่รองเท้าบูท จุ่มอ่างน้ำยา เรื่องของ การป้องกันแต่ละวันนะครับ ก็คือการหว่านปูนขาวนี่แหละ นะครับ การหว่านปูนขาวแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อ นะครับ การหว่านปูนขาวนี่ทาง สัตวแพทย์เขาได้บอกผมว่าเขาไม่ได้เน้นเรื่อง เอ่อความหนา ของปูนขาวที่เราหว่านนะครับ แต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือ ผมหว่านทุกวันนะครับ ผมหว่านทุกวันมันก็เลยดูแล้ว หนา เป็นชั้นเลยเนาะ ก็เขาบอกผมว่าเน้นที่ความ ทั่วถึงนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้เน้นว่าต้องหว่านให้หนานะครับ เน้น ให้ทั่วถึงนะครับ ทั่วทุกจุดที่เราใช้งาน เพราะว่า ปูนขาวนี่ก็จะมีส่วนช่วยนี้ด้วยนะครับ รวมทั้งเรื่องราวของการ พ่นยาเพื่อนๆ เมื่อเช้าเขาก็ได้ เนี่ยเพื่อนๆ เป็น เป็นเครื่องตัวเนี้ยที่เราใช้พ่นเนาะ ที่เขาสาธิตถึงจุดแล้วก็ จุดที่ต้องพ่นทับลงไปหลังจากที่หว่านปูนขาวแล้วเนาะ พูดถึงโรคตัวนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะไม่รู้หรอกว่าเชื้อโรคนี้อยู่ตรงไหนบ้าง เราจะมองไม่เห็น ที่เราทำได้ก็คือการป้องกันนะครับ เราจะหว่านปูนขาวแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อ ในจุดที่เรา เอ่อใช้งานโดยรอบเนาะรวมทั้งภายในฟาร์มนั้นด้วย นะครับ แล้วก็สัตว์พาหะเพื่อนๆสัตว์พาหะ เขาก็พูดถึงนะครับ เขาก็เน้นถึงเรื่อง ยาเอาไว้ล่อหนูเพื่อนๆเป็นใส่ กระบอกตัวเนี้ย ใส่ยากำจัดหนูนะครับเพื่อนๆ ก็วางตามจุดโดยรอบ ที่จะมีหนูเข้ามานะครับในห้องอาหารเราก็เราจะวางไว้สามจุด นะครับ แล้วก็ตรงข้างๆแพ็กนี่จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงท้ายฟาร์ม อีกฝั่งละจุดนะครับเพื่อนๆซ้ายขวาเนาะทั้งสี่แปด หนึ่งจุดแล้วก็สี่เจ็ดอีกหนึ่งจุดนะครับอันนี้โดยรอบ เกี่ยวกับการ เอ่อป้องกันหนูที่เป็นพาหะนะครับ ในส่วนของ ยุงนี่ก็จะเป็นปลายเหตุนะครับเพราะว่ายุงนี่ รัศมีของการ บินแล้วก็หากินของเขาก็จะไม่ไกลเหมือนพวกแมลงวันนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นสัตว์พาหะที่เราต้องดูแลแล้วก็ ป้องกัน หนูแล้วก็แมลงวันนะครับเพื่อนๆเขาก็เลยเตรียมอุปกรณ์ที่มาช่วยเหลือเราเนาะแล้วคือกาวเอาไว้ดักแมลงวันแล้วก็ ถาดที่ เอาไว้ ล่อแมลงวันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่า เขาได้แนะนำเกี่ยวกับการพ่นยาฆ่าเชื้อไว้อย่างไรบ้าง นะครับ เรื่องที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดนะครับเพื่อนๆ เป็นประเด็นหลักเลยก็คือ หมูเราจะเสียหาย อย่างหนึ่งวัน หนึ่งวัน เสียหายหนึ่งตัว นะครับพอวันที่สอง เสียหายอีกแล้ว สองตัวหรือว่าสามตัว ภายในคอกเดียวกันนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเริ่มมีการผิดสังเกตแล้ว วันต่อไป เสียหายอีกหนึ่งตัวอย่างนี้ต้องรีบแจ้งคุณหมอนะครับ ถ้าหากว่าเคสอย่างนี้เกิดอยู่ในคอกเดียวกัน นะครับก็แสดงว่ามีอะไรผิดปกติ เราต้องรีบแจ้งทางทีมคุณหมอให้เขามาเข้ามาตรวจสอบนะครับ เพื่อไม่ให้ลุกลามไป ยังคอกอื่นๆได้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทาง สัตวแพทย์แล้วก็ทางทีมคุณหมอได้ แนะนำเอาไว้นะครับอันนี้คือ เคสสำคัญที่จะ ยึดเอาเป็นแนวทางดูหมูได้นะครับเพราะว่าส่วนอื่นๆเรื่องการไม่กินอาหารหรือว่า เรื่องการ หูแดง ตัวแดง ออกเป็นสีชมพู มันก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นไข้หรืออะไรได้เนาะ เรื่องของการเสียหายภายในคอกเดียวกันนี่ถือว่าเป็นประเด็นหลักที่เรา เอาไว้เป็นหลักในการดูหมูเราได้นะครับ อันนี้คือหลักที่ทาง สัตวแพทย์ได้บอกย้ำว่าเราต้องคอยสังเกตหมูเรา นะครับ ส่วนแนวทางป้องกันนะครับ ในส่วนของ สัตว์ที่เป็นพาหะนะครับเพื่อนๆ สัตว์ที่เป็นพาหะก็จะมี ที่เขาได้พูดถึงก็คือ แมลงวัน แล้วก็หนู นะครับอันนี้คือตัวหลักเพราะว่าหนูก็จะ หากินมีรัศมีในการหากินไกลเนาะรวมทั้งแมลงวันด้วย แต่ยุง ยุงก็มีเป็นปะปายนะครับเพื่อนๆถือได้ว่า ถ้าอยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงหมายความว่าระยะ รัศมีรัศมีฟาร์มไม่ไกลกันมากเนาะอาจจะมีผลได้ นะครับถ้าฟาร์มหนึ่ง มีเกิดมีเกิดโรคขึ้นมาเนาะ ที่มีระยะใกล้ๆกันก็อาจจะมีส่วนได้ แต่ว่า หนูแล้วก็แมลงวันถือว่า เป็นตัวสำคัญที่เราต้องป้องกันแล้วก็ กำจัดนะครับเพื่อนๆด้วยการ ในส่วนของแมลงวันเราก็ใช้ ที่ทาง คุณหมอแล้วก็สัตวบาลถือมาให้เราก็คือ กาวกำจัดแมลงวันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยา ยากำจัดแมลงวันด้วย นะครับอันนั้นคือสองส่วนที่เขา เตรียมมาให้เราเนาะ รวมไปถึงเรื่องราวของการพ่นยาฆ่าเชื้อ นะครับ พ่นยาฆ่าเชื้อนี่ พูดถึงแนวทางเดินนี่เพื่อนๆเอาในส่วนทางเดินก่อนเนาะเขาก็ให้เน้นพ่น ให้ ตามพื้นนะเพื่อนๆเห็นเป็นรอยเปียกเลยนะเพื่อนๆรวมทั้งผนังซ้ายขวานี้ด้วยนะครับ ก็เน้นให้ตามพื้นนี่มากๆเพราะว่าเราจะใช้งานทุกวันเนาะ เดินไปเดินมาเพราะว่าเรา ก็ไม่รู้ว่าเราไปเหยียบย่ำมาจากตรงไหนบ้างเนาะ ส่วนหลักที่เขาเน้นย้ำก็คือ เราสมควรจะ ทำให้เสร็จ ภารกิจ ก่อนแล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่นนะครับอันนี้คือในส่วนที่เขาเน้นย้ำนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะไม่ออกไป ทำอย่างอื่นนะครับ เราต้องทำในส่วนของฟาร์มหมูให้เรียบร้อยก่อนค่อยออกไปปฏิบัติภารกิจในภายนอกฟาร์มเนาะเพื่อเป็นการป้องกันโรคได้ด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเน้นย้ำนะครับ ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของการสังเกตหมูที่ จะมี อาการเป็นโรค รวมไปถึงการป้องกัน สัตว์ที่เป็นพาหะ และการดูแล ร่างกายก่อนที่จะเข้ามาภายในฟาร์ม ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดู หรือการรักษาพยาบาล เบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่า พอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ